ฐานะ
ครับผม
การตัดสินใจรับหน้าที่เป็น Friend of NARS
เออ
เอ
จริงๆเวลาเขาติดต่อ่ไป
อจริง ๆ ไม่ยากเลยคือจริง ๆ สิ่งที่ยากกว่าคือการ approval มากกว่าเพราะว่าแบบอย่างที่พี่แบมบอกคือในการที่จะเป็นแบบทำงานกับแบรนด์ระดับที่เป็นระดับโลกอะไรเงี้ยที่มันมีประวัติมายาวนานมากๆผมว่ามันมีการ approve ที่มัน หลายขั้นตอนกว่าจะมาถึงเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆที่เราได้มาอยู่ในในฐานะ Friends of NARS นะแล้วก็เอ่อแล้วยิ่งเรารู้แล้วอินประวัติของเขาเราเห็นว่าเออมันเริ่มมาจากยุคไหนอะไรเงี้ยมันยิ่งสนุกเพราะผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วด้วยไงก็เลยแบบเออเป็นเกียรติจริง
จริงๆเจฟตอนเจฟเองก็เป็นสายแฟร์อยู่แล้วทีนี้พอมาเป็น
ครับผม
friend of แบรนด์ของเครื่องสำอางเงี้ยมันทำให้มันตอบโจทย์ยังไงบ้าง
มันก็มีอะไรให้เราได้ explore เยอะ
เออ
ครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีแบบ personal assistant ที่คอยแนะนำว่า อันนี้อ่ะลองใช้อันนี้มันมันมีมาใหม่ <laughs> หรือว่านู่นนี่นั่นหรือว่าลองแต่งลุคนี้ดูลุคนั้นที่เราไม่เคยแต่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบหลากหลายและความ explore ได้เยอะขึ้น
เจฟเหมือนพูดเหมือนปกติแล้วเจฟก็เหมือนแต่งหน้าเองอยู่บ่อยเหมือนกัน
ผมเคยแต่งหน้าเองแต่ว่าไม่ใช่วันนี้
แต่ว่า
<laughs>
<laughs> เพราะวันนี้เราต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะมาแต่งให้
<laughs> เออ
เออ
เอ่อ ผมอะชอบแต่งหน้าเองเพราะว่าบางทีเราแบบ บางทีเราต้องแต่งในวันนั้น หรือว่าเราต้องอยู่ในอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเราบางทีเราชอบหน้าแบบนี้วันนี้หรือว่าชอบหน้าแบบนี้หรือเราจะได้คุยกับพี่ที่เป็นช่างแต่งหน้าได้ถูกว่าผมอยากได้อายแชโดว์สีนี้ดีกว่าปากสีนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ อ่างั้นแสดงว่าเรารู้รู้จุดเด่นจุดด้อยบนใบหน้าเราอยู่ว่าเอ๊ะจุดไหนเราเด่นจุดไหนเรา
มีแต่จุดเด่นไม่มีจุดด้อยฮะ
อ้า
เออแล้วแล้ว
ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
มีลุค มีลุคประจำตัวไหมสำหรับว่าแบบ
คือ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออ
กินน้ำก่อน
ผมว่า อย่างที่พี่บอกเราว่าคือมันมีจุดที่เราอยากอยากจะเพิ่มเติมจุดที่เรารู้สึกว่าอยากจะแบบเอ่อวันนี้เราอยากจะเน้นจุดนี้จุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เราหน้าเราเราก็จะรู้ว่าจุดเด่นจุดด้อยเราอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
เอาเป็นว่าแบบสนุกกับมัน
เออแล้วลุคลุคลุคที่เราชื่นชอบสำหรับ
favorite ของเราเลย
แต่ง every everyday look ของเรา
ผมจะ จริงๆมันง่ายมากก็คือแบบว่าลง foundation แล้วก็เอ่อก็ให้ปากมีสีนิดนึง
เออ อ่า
ตามีสีนิดนึงแค่นี้ใช่นี่เป็น everyday
เขาบอกชอบเวลาเจมบล็อกตา
ครับ
เวลาเจ็บบล็อกตา
อย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แฮ่
ไม่ใช่
จริงๆจริงๆชอบคือขึ้นอยู่กับว่าโหมดนั้นเราอยากจะไปโหมดไหนอะไรบางทีขึ้นเวทีอย่างเงี้ยเพลงร็อกอย่างเงี้ยเออมันก็รู้สึกว่าเราดูมาไงเมื่อก่อนอ่ะเห็นแบบเมื่อก่อนแต่งตาเข้มๆอะไรเงี้ยเราผ่านยุคนั้นมาก็รู้สึกว่า
อ่า เออ อ่า
เออ แบบสนุกดี
อ่ะถามถึงเรื่องรูปที่โพสต์ล่าสุดเอวลอยหน่อยกระแสตอบรับดีอยู่นะ
เอลรอยของคุณเจฟค่ะ
ดูสิวเลยอะอะไร
ทำไมพี่รู้ได้ไงเนี่ย
ก็คุณก็คุณ
ก็ไปส่องมา
ส่องอยู่
ก็คุณคุณโพสต์นะ
ไม่ก็ดีคือผมนั่นแหละผมรู้สึกว่าตั้งแต่แบบเริ่มเข้ามาทำงานในวงการรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ
อืม
เออแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นแฟชั่นหนึ่งที่เราอยากลองมาตลอดคือความเป็นแบบว่า
อ่า
สมัยก่อนมีความวินเทจที่มันใส่แบบตัวแน่นๆเอวลอยนิดนึงแล้วก็ใส่เกงยีนขึ้นมา
อ่ะ
แต่ยีนมันไม่เอวสูงไงมันไม่มียีนเอวสูงเอวมันเอวต่ำมันเลยเหลือ gap เยอะ
อ่า
มันก็เลยได้เอวลอยมา
มันก็เลยเอวลอยเลย
เออ
ใช่
ผู้หญิงหลายคนอายเลยว่าเอวบางกว่าผู้หญิงนี่
ไม่หรอกครับผมก็จริง ๆแล้วมันก็ มันก็เราก็ชอบในในลุคนั้นแหละเราก็เลยอยากแต่ง
เอ๊ะคอมเมนต์แล้วเป็นไงคะคอมเมนต์ลั่นอยู่นะ
ก็ดีครับผมก็ ถ้าใครยังอยากลองแต่งตามดูก็ได้นะฮะก็
เออ
เป็นอ่าเป็นวันหนึ่งที่เข้าใจเลยว่าเวลาที่แบบเอ่อสุภาพสตรีหรือว่าใครอะไรเงี้ยแต่งเอวลอยขึ้นมา แล้วมันเหยียดเอวจริง
เออ
เออมันสามารถเดินเข้าไปในห้องแอร์แล้วมันเย็นไงมันเย็นท้องนะฮะ
ออกงานได้ไหม
แสดงว่าอาจจะมีอีก อาจจะมีอีก
ก็อาจจะมีก็ได้ครับแฟชั่นเราก็ทำอะไรไปก็ทำเถอะ
ออกงานได้
เออ
เออ
ไหมลูกนี้ออกงานได้ไหม
ก็เคยออกมาแล้วนะ
เนี่ยเอวลอย
เออ แบบเสื้อ crop เอวอ่ะ
เคยเคยเหรอ
ใช่เคยใส่มาแล้ว
แล้ว
แล้วเป็นไงบ้าง
เอวลอยมันเอวลอยมันตอบโจทย์ความเป็นเจฟไหม
ก็ตอบโจทย์วันที่เราไม่ค่อยได้กินอะไร
อยากรู้เอวเจฟเท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับยี่
อ๋อ
โอ้ย
เป๊ะเลยงวดนี้
ยี่แปดยี่เก้า เฮ้ยจริงด้วย
สองเอ
วันนี้สองแปดอ่ะ
อเนี่ยถ้า
แต่ซื้อไม่ทันแล้วไง
อ่า
ถ้าจัดงานเมื่อวานอ่ะได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
เออ
เออ
เออได้
จะมีคนซื้อหวยตามเอวด้วยเหรอ
เอ้าไม่แน่
ก็ถ้าบอกก่อนหน้านี้น่าจะถูกนะ
เออน่าจะคุณถูกนะ
ดูพยายามไปนิดนึงอ่ะ
เออ
ก็คือเราเราจะประคองขนาดนี้ไว้ตลอดหรือว่ามันมันเป็นขนาดนี้มาอยู่แล้ว
มันเป็นขนาดนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
อืม
นี่เราพยายามเพิ่มด้วย เพราะว่ายิ่งช่วงที่เป็นแสดงภาพยนตร์เรื่องวิมานหนาม
อ่า
ปั๊มแบบกินเยอะมาก
ไม่ไม่
อ๋อ
ก็ขึ้นได้ประมาณแบบยี่สิบเก้าอะไรเงี้ยเออแต่เราหมดแรงกินแล้วไง
อ่า
อ่า
พอกินพอเล่นหนังเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วกินไม่ไหวแล้วก็มันก็พอปล่อยไม่ได้กินเยอะมันก็เ
อืม
กลับมาเหมือน
ท่าเดิม
ทำไมเรา
เดิม
ใช่
หายใจแล้วขึ้นมาสองนิ้วเลย
อ้วนอยู่แล้วค่ะ
เห็นจะได้เห็นในวิมานหนาม
ว้
โอ้
อ่านั่นคือล่ำบึกเหรอ
าว
ลำหักคือล่ำจนแบบ พอกลับไปดูตอนนี้รู้สึกว่าโหเราไปเราไปถึงจุดนั้นได้ไงอ่ะเรา
เออ
อ่า
ไม่เคยในชีวิตไม่เคยน้ำหนักแบบสิบห้ามาก่อน
อ่า
อืม
แล้ววันนั้นไปดันไปถึงประมาณหกสิบห้ากว่าอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่จะมีแบบซิกแพคมีกล้ามมี
จะมีไหมไม่รู้ต้องไปดูอะไรเงี้ย
มัสเซิล โอ้โ
อ่า
แต่ถอดเสื้อเล่นทั้งเรื่อง
ห
วันจันทร์นี้เจอกัน
ใช่เพราะเราเป็นชาวสวนเราก็จะ
อ่า
เราก็โชว์
ล้ำบึกหน่อย
ใช่
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าไม่เครื่องเครื่องหน่อยเวลามีคนเรียกมาเจฟ
อืม
ไม่เคืองครับแต่ว่าสงสัยเฉยๆ
อ่าสงสัย
พี่ตูนพี่
เออ
เออ
ปู
พี่เบิร์ด
เออ
แต่ทำไมเออพี่เบิร์ดทำไมเป็นน้าเจฟแค่นี้แหละ
เออเออ อ่า
เออ
ทำไมถึงเป็นน้าเจฟ
ใครเป็นคน
เรา
เราสงสัยถึงขั้นต้องทวิตเลย
เริ่ม
เรารู้สึกว่าเราเอ้หรือว่าเราร้องเพลงเพื่อชีวิตบ่อย เราเริ่มไต่ขึ้นไปที่จุดที่เป็นเป็นน้าเจฟแล้ว
อ่า
แต่ทุกคนที่ร้องเพลงเพื่อชีวิตเขาก็เรียกพี่กันนะ
นี่ไง
นั่งหงาไง
นางเอามีนางห
นั่ง
อ๋อ
งามีนางหงาน้า
หงา
อ๋อ
น้าแอด
แอดเออ
เออ
เป็น
อ๋อ
เป็นเป็นระดับบรมครูแล้ว
อ๋อเราเราค่อย
เราเป็นตำนานหรือเปล่า
แล้วเขาเรียกว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด
เป็นน้าไปเลย
ใช่จากจากพี่แล้วเป็นน้าไปเลย
เออ
ใช่
แล้วโอเคไหมเวลาเป็นแฟนเรียก
ก็น่ารักดีครับผมผมจริงๆจะเรียกอะไรก็ได้เหมียวเล็ก
เออ
เหนียว
น้าเจฟ
เจฟอ่ะ
ลุงเจฟ
เออ
อ่า
แฟนเจฟเออ
เออ มีอะไรอีก
อะไรก็ได้อะไร
เรียกพี่รักได้ไหมพี่รัก
ที่รักก็ได้
อ่า
เออ
ลื่นหู
อ่า
ครับผม
แต่เจฟเป็นไงบ้างช่วงนี้ไม่ว่าทุกคอนเสิร์ตไหนจะจุดโฟกัสจะอยู่ที่เจฟตลอดเลยสำหรับคอนสำหรับคอนเสิร์ตในเมืองไทยเนี่ย
คุณ JeffSatur เป็น guest ที่แบบ
ไม่หรอกครับผมก็จริงๆสนุกแล้วก็
เออ
ที่ไปร้องเพลงล่าสุดคือกับพี่ปูโหโคตรโคตรจะ feel โคตรจะดีแล้วก็ แบบไม่ได้ร้องเพลงนาน
อืม
แล้วพอขึ้นไปรู้สึกว่า อยากอยู่ตลอดไปแต่ว่าเวลาเล่นมันเล่นได้แค่นั้นไง
เออ
ก็รู้สึกว่าเออช่วงปลายปี festival เยอะก็เดี๋ยวซัดได้เต็มเหนียวเลย
เออยังมีเบอร์ไหนที่ต้องอยากแบบ
อยากไปแจ้ง
ชวนเจฟไปขึ้นเวที
ต้องการที่จะแบบ featuring มากๆไหม
เดี๋ยวก็มีให้ได้เห็นเร็วๆนี้แต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่ว่า จริงๆแล้วอยากทำหมดแล้วนะ
เออ
อีกอย่างหนึ่งที่ยังยังยังไม่ได้ทำคืออยากพากย์เสียง
ฮะ
เออแต่ว่าก็รอดูว่าจะมีไหม
จริงๆที่ผ่านมามีมี
แต่สำหรับงานคอนเสิร์ตไม่ว่าเวทีไหนๆทุกคนจะจะโฟกัสกับ performance ของเจฟบนเวทีตลอดเลยเจฟเป็นไงกดดันไหมฮะทุกคนจะต้องคาดหวังกับโชว์ของเจฟบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
จริงอย่างที่เคยบอกไว้ตลอดคือถ้าผมกดดันเมื่อไหร่ความชิบหายในโชว์จะมาเมื่อนั้น
มันจะเป็นยังไงสภาพ
มันจะตื่นเต้นมันจะแบบยังไงดีลืมเนื้อไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นผมจะพยายามแบบว่าใช้ชีวิตปกติธรรมดาขึ้นไปเล่นขึ้นไป
เออ
enjoy กับเวทีกับคนดูกับพี่ปู
เออ
กับใครก็ตามที่อยู่กับเพื่อนๆนักดนตรีอะไรเงี้ยใครก็ได้เพราะฉะนั้นพยายามยังไงก็ได้ให้ลืมความกดดันนิดนึงอะไรเงี้ย
จริงๆมันเคยเกิดเหตุการณ์นั้นไหมว่าแล้วแล้วเราแล้วเราแก้ปัญหายังไง
อย่างแต่ละโชว์ที่เราใช้เวลาดีไซน์นานไหม
เอ่อตอบอันไหนก่อนดีอ่ะ
อ่ะเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นไปแล้วโดยที่แบบแฟนคลับไม่รู้แต่เราแก้ปัญหาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก่อน แฟนคลับรู้ไง
อ่า
แฟนคลับไม่เคยไม่รู้ไง
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาจะแบบรู้เนื้อแม่นกว่าผม
อ๋อ
อ่า
มันก็มีแหละแล้วก็เราก็ผ่านมาได้โดยที่ความแบบขึ้นต่อไปก็ยังมีความกลัวอะไรบางอย่างแต่ว่าพอผ่านผ่านไปปุ๊บเราก็ฝึกซ้อมให้มากขึ้นทำให้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เรามั่นใจจริงๆว่าเราจะอยู่ตรงนั้นได้โดยแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งทิ้งอะไรที่มันแบบเครียดไปก่อน
อาการเขาเขาเขารู้จักอะไรเลิกลักเหรอหรือว่าเราเราหรือว่าเราเป็นยังไงเขา
เลิกหลังไม่คือว่าผิด
เนื้อหาย
ดูจากอะไร
เนื้อมันหาย
ก็มันหายไปเลย
แล้วจะใช้แบบว่าช่วยร้องหน่อยได้ไหม
มันหายไปเลยคนดูก็ไม่รู้จะร้องตรงไหนเพราะว่าถึงไหนแล้ววะเนี่ย
เออ อ๋อ
เธอก็ยื่นใหม่ไปสิ
มันยืนไม่ได้
อยากจะอ่านปากคนดูมากเลยแบบว่าร้องอะไรอยู่
ร้องเพลงใหม่แล้ว
เออ
อะไรว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะออกเพื่อชีวิตสักเพลงหนึ่งซิงเกิลหนึ่งไปเลยไหมมันมาทางนี้แล้วอ่ะเออ
ก็อาจจะมีนะเพลงเพื่อชีวิตในคำนิยามหมายถึงเพลงที่พูดเรื่องชีวิตพูดเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นพลังบวกหรือว่าเป็นพูดเรื่องแย่ๆก็ได้ที่มันแบบเอาบทเรียนออกมาจากเรื่องแย่ๆมันก็อาจจะมีนะผมก็คิดไว้ว่าสักวันนึงก็คงจะมีแหละเพลงเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ถามย้อนถามไปตอนที่โดนติดต่อเป็นแขกรับเชิญตามคอนเสิร์ตต่างๆจำได้ไหมว่าที่ผ่านมามีคนติดต่อไปเยอะแค่ไหนกี่คอนเสิร์ตทั้งที่รับแล้วก็ที่ไม่ได้รับ
ก็มีค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าด้วยคิวที่มันไม่ได้อะไรเงี้ย
หลักสิบยี่สิบคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
สิบสิบมีมีถึงสิบครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือมันคิวมันไม่ว่างแล้วก็เป็นพี่ๆศิลปินที่เราก็ชื่นชอบด้วยอะไรเงี้ยเออแต่ก็น่าเสียดายที่เราไม่ได้มีโอกาสขึ้นไป
มีคนเป็น guest มือทอง
เบอร์ทองจริง
เบอร์ทอง
ใช่ทองคำด้วย
เออ